สวัสดีครับ
ดีครับ
ก็วันนี้นะครับ The Ignition Thailand และ
อวยปอร์เช่
แอดมินอวย Porsche นะครับ จะมารีวิวรถ 992 นะครับ Porsche 992 เดี๋ยวพามาดูข้างนอกก่อนเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูภายนอกของคันนี้นะครับ คุณเฟรนว่ายังไงบ้างพี่เฟรนอ่ะ
ผมว่ามันเป็นรถที่สวยนะ มันก็เหมือนกบ แต่จะบอกว่ามันเป็นกบที่ใหญ่มาก ยาวเท่าซีวิกเลยแหละ กว้างด้วยนะ มันไม่เหมือนพอร์ชสมัยก่อนที่คันเล็กๆนะนี่สมัยใหม่นะ
ใช่ใช่ เออใช่ ใช่ยิ่งไอตัว 992เนี่ยมีไอ fender ข้างหลังด้วยที่กว้างขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย
ตูดใหญ่ครับตูดใหญ่มาก
เออตูดใหญ่
หันไปกระจกหลังบางทีถ้าคุณไม่ตั้งดีๆนะ เห็นแต่ตูด
ใช่ เพราะว่าไอตูดใหญ่เนี่ยปกติมันมากับไอตัว 4 ใช่ไหมตัวขับ4เฉยๆแต่ต้องตัว
ใช่
992 เนี่ยมันให้มากับทุกตัวแล้ว
มันเท่ากันหมด
ใช่ใช่ เออแล้วก็เนี่ยไอประตูเนี่ยมันต้องมีไอ keyless go ไอ keyless entry ใช่ไม่งั้นเนี่ยเรามาคอยแงะเนี่ยเป็น option ที่ผมว่าจำเป็นมากเลย เพราะไม่อย่างนั้นทุกครั้งที่แบบ
แนะนำให้ เพิ่ม keyless entry นะครับ
เออ
หรือเขาเรียกว่า port entry อะไรเงี้ย
ควรเพิ่มควรเพิ่ม
เพิ่มไปเถอะ
มันจะอยู่มันไม่ได้อยู่ใน Thailand Option Standard เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเปิดกระจกข้างไฟฟ้าจะอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมรถ demo คันนี้ไม่มีเหมือนกันอาจจะเพราะเป็นรถ demo ด้วย แล้วก็มีอะไรอีกอ๋อมี top tint ข้างบน
ก็พูดง่ายๆว่า Thailand Standard เอาให้หมด
ใช่
เออ
ก็ Thailand Standard ก็จะมี PDLS Plus นะครับ เป็นไฟหน้าตัวนี้ Sport Chrono Package ที่สามารถปรับโหมดการขับได้
ปรับโหมดหมุน
กระจกปรับไฟฟ้า Lane Keeping นะครับ Park Assist หรือว่าเซ็นเซอร์หน้าหลัง พร้อมกับกล้องมองหลัง อะไรอีกเนี่ย Automatic Dimming Interior Exterior Mirror อ๋อ ไอกระจกข้างที่มัน dim อะครับ ที่แบบมันจะมืดให้เตอร์มี Fortuner มาตามหลัง ไฟส่องสว่าง แล้วก็จะมี Porsche Crest นะครับ หรือว่าไอโลโก้ที่เป็น
คือตรงดุมล้อเนี่ยมันจะมีสี
สี ใช่
เพิ่มตังค์นะครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นขาวดำเหมือนที่เห็นกันส่วนใหญ่ในเมืองไทยจะเป็นตา
ขาวดำ
Porsche ขาวดำที่เห็นได้เลย แล้วก็อะไรอีกดีเนี่ย ไฟ driving light เนาะตัวก่อนย้ายจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้แทนเป็น 4 จุด ไอตัว 991 มันจะเป็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยของตัว 992 เนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแทน แล้วก็ล้อเนี่ยสามารถ option เพิ่มขนาดได้นะ ซึ่งมันจะกว้างขึ้น 10 มิลด้วย
คือจะบอกว่าล้อเดิมเนี่ย ถ้าคุณเน้นขับสบาย นุ่มหน่อย ล้อเดิมเนี่ยโอเคละ แต่ถ้าคุณอยากได้ล้อสวยกว่านี้ คุณไปเปลี่ยนลายหรือไม่ก็เพิ่มขนาด ก็ถ้าคุณรับได้นะ ถ้าคุณชอบก็จัดเลยดีกว่า ผมส่วนตัวผมชอบล้อ20ข้างหน้ามากกว่านี้ล้อ19หน้าล้อ21
ใช่
20หลัง ผมชอบล้อใหญ่กว่านี้ ตึงตังดี
แต่ส่วนตัวผมว่าล้อนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอัปเกรดล้อเพิ่มเนี่ย ซึ่งผมเห็นว่าไอ้ หน้ายางก็จะกว้างขึ้น 10 มิล แล้วก็ค่าเปลี่ยนยางก็จะ
แพง
แพงขึ้นไปอีก <laughs> แพงโคตรเลยคราวนี้
โคตร
ซึ่งผมว่าอันนี้แหละโอเคแล้ว แล้วก็ผมลองขับดูแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
ไม่ได้แค่ดีด้วยซ้ำ
เออ ใช่
ดีพอแล้ว
แล้วก็ไอ้
มาดูข้างหลังนะครับ มันมี
ข้างหลังพาเดินดูรอบรถนะ
Sport Exhaust
ตรงนี้ที่กว้างขึ้นนี่พูดถึงตอนแรก
กล้องมันถ่ายตรงนี้มากล้องตรงนี้
แต่กล้องเนี่ย
คือตัว Carrera ธรรมดาเนี่ย ถ้าคุณไม่เอา Sport Exhaust มันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ คุณจะเห็นรูๆมันไม่ค่อยสวย แนะนำว่าเอา Sport Exhaust จบๆ แต่ถามว่า ตัวนี้ไม่มี Sport Exhaust อะท่อดังไหมมันก็ไม่ค่อยดัง ส่วนใหญ่ที่เวลาคุณเร่งแล้วคุณได้ยินอะคุณได้ยินเสียงหลอกจากลำโพง มันไม่ใช่เสียงจริงแนะนำไปเพิ่ม Sport Exhaust มันจะได้รบกวนชาวบ้านเขานิดนึงเขามีความสุขขึ้นด้วย
คือ Sport Exhaust ผมมีคอมเมนต์คือ
ผมชอบมาก
มันได้เสียงกอกกอกกอกก็จริงแต่ว่ามันจะไม่มาตาม command เราคือเราไม่สามารถทำให้แบบมันมีตลอดได้หรือแบบเราแตะเขาเลยนิดนึงให้มันมีเสียงตดหรือเสียงกรอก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 
เหมือนแล้วแต่ใจมันนะเนาะ
มันต้องรอบจัดๆจริงๆถึงมันจะมีอ่ะแต่ถ้าเกิดมี
เออรอบจัด
Sport Exhaust มันก็ดังตลอด
โอ้ยมันมี Sport Exhaust ต้องมีครับ
มันจริงใช่
ใครไม่มีนี่ ไม่ไหว
<laughs> แล้วก็เนี่ยไฟท้ายเนี่ยโอ้โหชอบมากตอนมันออกมานะโอ้โหไฟยาวปกติมีแต่ในตัว
ชอบ ไฟยาว
4ในตัว 991เนี่ยจะมีแต่ใน 4 หรือตัวขับ 4 นะครับ แต่เนี่ยมันให้มากับทุกตัวแล้วซึ่งแบบโอ้โหมันสวยจริงๆยิ่งเปิดไฟกลางคืนเนี่ยเหมือนพวกเคยเห็นแบบตา Terminator ป่ะอย่างนั้นอะ
อย่างนั้นเลย
ตา Terminator เลยอะโอ้โหโคตรหล่อ
ก็
โคตรดุ
ไอ้ตรงเนี้ยมันมี9อันและ2อันคงไม่ต้องพูดนะ มันมีทุกวิดีโออยู่แล้วก็ประมาณนั้น
ตรงนี้ก็ปีกยกได้เนาะแต่ไอเนี้ยผมว่ามัน
ปีก็ยกได้
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าดูไปดูมาหลังๆก็โอเคอะแต่คือช่วงแรกๆที่มันออกมามันดูแปลกๆคราวนี้เรามาดูภายในนะครับ
ไฟมัน ก็โอเค
คุณเฟรนจะไม่มาจอยเราเรื่องด้านภายใน เพราะว่านั่งสองคนผมไม่รู้จะถ่ายยังไงเหมือนกันก็ตาม standard นะครับ ข้างในก็จะมี multi function steering wheel ที่เราเคยบอกในวิดีโอ Boxster นะฮะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูไปดูด้วยครับ ก็มี multi function แต่ก็สามารถสเปคเป็น GT steering wheel ที่มา standard ใน Boxster นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าพวงมาลัยนี้ก็ดีแล้ว แล้วก็แบบ grip ก็โอเค คือไม่ได้แย่อะไร แล้วก็ มีที่ปรับโหมดตรงนี้ อะไรพวกนี้นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบใหม่นะครับ จะเห็นได้ในพวก Volkswagen Group ตัวใหม่ๆ Volks Golf ก็จะใช้คล้ายๆเกียร์ตัวนี้นะครับสำหรับ Volks Golf ตัวใหม่ถ้าเห็นในภาพที่ยังไม่ได้เปิดตัวแบบ Official นะครับ ก็จะใช้เกียร์ตัวนี้ ปุ่มทุกอย่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะโดนย้ายออกไปหมดจากตัว 991 จะโดนย้ายมาข้างบนตรงนี้หรืออยู่ในหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องโล่งที่ปรับแอร์ตรงนี้ ปรับวิทยุปรับเสียง ปรับ ของในวิธีใน หน้าจอนะครับ มีเบาะ 14 way ด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถ เอาเปลี่ยนเป็นที่ใส่ของได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาออกมาเพราะเขายังไม่ได้แกะให้ผม แล้วก็ไปที่ใส่แก้วน้ำได้ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับตรงริมเราเอาเข้าไปก่อนเผื่อกล้องมันเห็น นะครับ ใส่ของสามารถใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็ที่เหลือก็ทั่วไปครับ แล้วก็มีใส่ของนี้เสียบ USB ได้ตรงนี้ 2 จุดนะครับ พร้อมกับ SD card เอาไว้ใส่ map หรือว่าต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์ ไม่แน่ใจมันสามารถใช้อ่านเพลงได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันใครสมัยนี้ใช้ SD card เล่นเพลงบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้าง Start รถนะครับ ก็เป็น keyless entry นะครับ หรือ keyless go ด้วย ก็ กุญแจก็เอาไว้กับตัวครับ มันมาอยู่ในกระเป๋าผมที่เอาออกมา แล้วก็บิดกุญแจเอานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่สตาร์ทเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันดัง ปิดประตูตรงนี้ มี memory เบาะ 3 อันนะครับ พร้อมกับเบาะ 14 way ที่ผมพูดไปแล้วตะกี้ จะมี Sport Chrono Package มีระบบ ขับเนี่ยครับ กี่โหมด 5 โหมดด้วยกันนะครับ มี Wet Normal Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ ใน Wet เบาะก็จะช่วยแบบ เอารถให้มันเบาลง ขับให้มันช้าลงเพื่อไม่ให้รถหมุนแล้วเพื่อความปลอดภัยของคนขับรถนะครับ Normal ขับปกติ Sport ก็แรงขึ้นหน่อย เกียร์ก็จะเร็วขึ้น ลากรอบมากขึ้นพวงมาลัยหนักขึ้น คันเร่งก็จะเร็วขึ้นนะครับ Sport Plus ทุกอย่างก็เกียร์ก็จะลากรอบสุดๆ เกียร์จะเร็วขึ้นหน่อยนึงพวงมาลัยก็จะหนักเท่าหนักกว่าเดิม แล้วก็คันเร่งก็จะแม่นมากกว่าเดิมนะคือ แตะหนึ่งก็ไปเลย แล้วก็ Individual ซึ่งเราสามารถเข้าไปเซตของตัวเองได้ว่าให้เกียร์เป็นยังไงพวงมาลัยหนักเบาขนาดไหน คันเร่งตอบสนองยังไง เครื่องยนต์พ่อเปิดปิด แต่เนื่องจากคันนี้ไม่มี Sport Exhaust ก็จะไม่มีออปชันตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สามารถเซตของตัวเองได้ มีของที่ 1 อันที่ 2 ก็คือสามารถเซตได้ว่าเราต้องการ driving mode แบบไหน หรือว่า เขาเรียกว่าหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะได้หน้าจอใหม่ก็จะได้ ไอเขาเรียกว่า interface ใหม่ กดตรงนี้ก็จะ set up ของมันนะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียง Bose นะครับคันนี้ก็จะได้เครื่องเสียง Bose เหมือนกัน ซึ่งมา standard ก็ดีครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมเคยบ่นไปในรถ 718 นะครับ Boxster 718 ตัวนั้นเนี่ยเครื่องเสียงจะค่อนข้างแย่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากคันนี้เครื่องเสียง Bose เนี่ยจะทำให้รถเนี่ยเสียงดีขึ้นเยอะนะครับ ไม่ใช่เสียงท่อแต่ว่าเสียงข้างในรถดีขึ้นเยอะแล้วเวลาฟังเพลงก็สามารถฟังได้สบายใจขึ้น แล้วก็สามารถฟังนักร้องได้ไม่เหมือนตัว 718 นะครับที่ผมบอกให้ออปชันเพิ่มขึ้นมาเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับ ในคันนี้ก็จะมา Standard Air Vent นะครับอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวผมว่ามันต่ำไปหน่อย ผมอยากให้มันอยู่สูงๆ แต่ก็เข้าใจครับ เพราะเขาต้องเอาหน้าจอไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ปุ่มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ paddle shift ตรงนี้มีระบบ cruise control นะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก เพราะส่วนใหญ่รถติดนะครับ ส่วนที่นั่งข้างหลังนะครับ ก็นั่งไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไซส์เท่าเดิมคือหัวคนก็จะติด แต่เพราะว่าผมตอนนี้ของมีอยู่ข้างหลัง ผมจะไม่เข้าไปนั่งนะครับ แล้วก็ ยกเว้นแบบคนข้างหน้าเดี๋ยวนั่งชิดพวงมาลัยจริงๆ อย่างที่ผมนั่งครับ เพราะผมค่อนข้างตัวเล็ก ผมสูง 168 แล้วผมจะนั่งค่อนข้างใกล้นะครับทำให้คนนั่งข้างหลังนั่งไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเฟรนเลยแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ย992 Base นะครับ ตัว Carrera ธรรมดาเนี่ยต่างกับตัว S ยังไงบ้าง ต้องถามความเห็นคุณเฟรนครับ เพราะว่าแอดมินอวย Porsche นะครับเขามี 992 Carrera S นะครับ ที่เขาถอยออกมา แล้วก็ใช้อยู่ในเพจนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยครับ โอเค คุณเฟรนว่ายังไงบ้างครับถึงการขับ Carrera Base เทียบกับ Carrera S
ถ้าถามว่า อันนี้มันขับยังไงนะครับ แรงม้ามันเยอะ จริงๆมันคือเครื่องเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าของผมมันแรงม้าเยอะกว่ามันเป็น S ถ้าตอนออกตัวเนี่ย ผมแอบรู้สึกมันไม่ค่อยต่างกัน แอบรู้สึกมันคล้ายๆกันมากเลย แต่พอความเร็วปลายๆเนี่ยอย่างเช่นอาจจะ 150 ขึ้นไป 180 ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันรู้สึกเลยว่าเนี้ยมันช้ากว่า เพราะมันน้อยกว่าเท่าไหร่นะ
65 ม้าใช่
60 65 ม้า แต่ถ้าถามว่าแรงม้าอย่างเงี้ยน้อยลงมา 65 ม้าเหลือ 385 เนี่ยมันขับสนุกไหม ใช้ได้เลย เพราะว่า มันก็ยังเร็ว มันก็ยังเป็นรถที่แรงม้าเยอะอยู่
ใช่
และช่วงล่างเนี่ยมันก็เอาอยู่ มันสนุกขับ โหเราขับเร็วเนี่ยแต่ว่า
ใช่ผมว่าไอ้คันเนี้ยไอ้ Carrera Base เนี่ยผมว่าแรงมันกำลังพอดีผมว่า S เนี่ยมันโอ้โห
มันบางทีมันแอบรู้สึกว่ามัน
มันบ้าคลั่งไปหน่อย
ปัดปัดหน่อยมันแรงเยอะไปหน่อย อันนี้เป็นก็ balance ดีนะครับ
ซึ่งผมถ้าเกิดให้ผมเลือกซื้อผมซื้อตัวนี้แทน S นะครับ ซึ่งเพราะว่าผมรู้สึกว่าแรงของคันนี้เนี่ยมัน balance มากกว่าตัว S
ถ้าถามว่าตอนออกตัวเหยียบนิดนี่น่าเชิดไหมเชิดแต่มันคุมอยู่
ใช่เพราะยิ่งคันนี้เป็นเครื่องวางหลังด้วยเป็น Porsche 911เนี่ยเครื่องวางหลังแล้วแถมขับหลังอีกเหยียบทีนึงโอ้โห
ขับหลังอีก
นึกว่าจะล้อหน้าจะลอยละ
ตัวเบรกเนี่ยมันจะใช้เป็นเบรก4 pot นะครับ4 pot ไอตัว Carrera S ของผมเนี่ยมันเป็น6 pot และคาลิเปอร์มันสีแดงถามว่าอันนี้แย่ไหมมันไม่ได้แย่มันก็4 pot จริงๆมันเหลือๆแล้วแต่ Carrera S มันสมรรถนะมันสูงกว่าแรงม้ามันแรงกว่า pot เบรกมันจะมากกว่าเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆอันเนี้ย อยู่แล้วพอแล้วแต่คาลิเปอร์อาจจะขัดใจนิดนึงมันเป็นสีออกดำๆนะครับคุณจะเพิ่มเป็นสีแดงไม่ได้ถ้าคุณจะเพิ่มเนี่ยเป็นเซรามิกเลย
ใช่เป็นเซรามิกก็จะเป็นผ้าเบรกสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นตามไปเลยเทอร์เลย
แต่จริงๆ
option ก็ ล้านหนึ่งเนี่ย
Carrera Carrera ธรรมดา Carrera ธรรมดาไม่ต้องไปเพิ่มหรอกแค่นี้มันก็พอแล้ว
ล้านหนึ่ง ใช่ ยกเว้นถ้าเกิดคุณอยากสเปคคันนี้แบบสมมติว่าอยากรถสีเหลืองแล้วเบรกสีเหลืองก็มีวิธีเดียวครับ คือสเปคคาร์บอนเซรามิกหรือว่าหากรอบ เบรกมาใส่ ซึ่งก็จะดูเก๋ๆไปหน่อยนึง ผมว่านะ
ก็อย่าเลย อ่ะแล้วคุณโอมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
ก็มีไอ้ใช่ป่ะไอ้ torque ไอ้ vectoring อะไรใช่ป่ะชื่ออะไรนะ torque vectoring system
Torque Vectoring System อะไรสักอย่างที่
มันมีในตัว S อ่ะ
มีทางตัว S นะถามว่าผมรู้สึกไหมผมก็ไม่ค่อยรู้สึกเหมือนกันว่ามันแตกต่างยังไงแต่ว่าก็ตัวนี้ไม่มีแต่ไม่ค่อยรู้สึกหรอก
มันขับไม่ต่างเนาะ
ไม่ต่างเลย เกาะถนนดีนะคันนี้เอาจริงๆเป็นรถที่ขับดีมากเลยใครบอก911ขับไม่ดีผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่าเนี้ยขับดี
เออ
ขับเร็วๆก็นิ่งสบาย
ใช่ แล้วมันสามารถขับทุกวันได้ด้วยไอ้911เนี่ยผมชอบมากๆเพราะว่าช่วงล่างมันก็ไม่ได้แข็งเกินไปหรือแบบดิบเกินไปแล้วเกียร์มันก็ได้แบบไม่ได้แบบ
ใช่
ชากแบบปึงปังปึงปังอ่ะมัน smooth อ่ะ PDK มันทำได้ดีมาก
ใช่ แต่ขอบอกก่อนว่าเพราะคันนี้มันเป็น ล้อที่เล็กกว่า Carrera S มันยิ่งนุ่มเข้าเบรกไอ้ Carrera S ของผมมันก็จะแข็งยิ่งกว่านี้ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้แต่อันเนี้ยยิ่งอยู่ได้เข้าใหญ่เลย
แล้วก็ยิ่งคันนี้นะครับเป็นเกียร์ PDK 8 Speed นะครับซึ่งมันสามารถทดเกียร์ได้มากกว่าเดิมซึ่งช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยและก็มันจะนุ่มมากกว่าตัวเกียร์
8 ปี
7 Speed นะครับที่จะเจอได้ใน Boxster 718 หรือว่าใน Carrera 991 นะครับ
เปลี่ยนค่อนข้างนุ่มแล้วก็ประหยัดน้ำมันและรอบมันต่ำมากที่เกียร์8เนี่ยไว้ประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะเลย
ใช่ยิ่งขับ 120 อย่างเงี้ยมันซึกต่ำกว่า 2,000 รอบอีกใช่ไหม
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าเยอะเลยอ่ะ
ประหยัดมาก torque มันดีอยู่แล้วเครื่องเกียร์ก็ทดดี
ใช่ผมไม่ต้องห่วงเลยว่าอยู่เกียร์ 8 หรือว่าจะ shift down มาเป็นเกียร์ 4 แค่กระทืบคันเร่งลงไปเกียร์ PDK มันปั๊บเปลี่ยนให้ทันทีเลย
ปั๊บ เปลี่ยนให้ทันทีแล้วมันลงมากกว่า1เกียร์บางทีมันลงไป2เกียร์เนี่ยรอบมันใช่แล้วแรงมาทันทีคือกระทืบปุ๊บอย่างนี้เลย
หลังติดเบาะเลยทันทีอะ
ติดเบาะเลยแรง
ใช่แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันมากด้วยคันนี้ถ้าเกิดขับธรรมดาผมว่า10
ประหยัด
กว่ากิโลลิตรเนาะเอ้ย11ดีตามที่โอเคแบบผมว่าขับจริงๆก็ได้ประมาณ8 ถึง 10
ถ้าของผมเองขับในเมืองก็ต่ำกว่า10แต่บางทีถ้าแบบใจเย็นๆแล้วขับ ทางด่วนเนี้ย10ขึ้นนะไหว
ใช่ใช่
ทำได้อยู่
ส่วนตัวพี่ว่าไง พี่ถ้าเกิดพี่กลับไปซื้อใหม่ได้พี่จะซื้อ S หรือว่าซื้อคันนี้ Base
ก็ซื้อ S ครับเพราะว่า มันคือจริงๆตัวนี้มันดีพอแล้วขับดีด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าผมชอบ S มากกว่าที่ตัวเบรกด้วยตัวแรงของเครื่องด้วยผม ไม่อยากไปจูนเครื่องเพิ่มผมอยากขับเดิมๆผมชอบ S มากกว่าแล้วก็ ผมถูกใจกับ S ผมนะครับแต่ถามว่าตัวนี้คุ้มค่ามากไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่แล้วถ้าเกิดส่วนตัวผมเลือกนะครับผมจะเลือกคันนี้แล้วสเปคราคาสเปค option นะครับหลายๆอย่างเลยให้มันขึ้นไปราคาเท่าๆกับ Carrera S นะครับซึ่งผมว่าตัวนี้เนี่ยพอแล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับคนนะครับเพราะว่าจะไม่ได้เบรกแดงด้วยสมมติถ้าเกิดคุณอยากสเปครถสีขาวแล้วอยากให้เบรกสีแดงเนี่ยก็จะเป็นไปไม่ได้นะครับตรงนั้น
คือหลายคนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นCarrera ธรรมดาแรงม้าน้อยกว่าอาจจะแบบเฮ้ยมันด้อยกว่าหรือเปล่าจริงๆแม่งไม่ได้แย่เลยโอเคเลยถ้าใครแบบ
ใช่ใช่
ไปลองขับแล้วคุณจะเข้าใจมันโอเคเลยมันไม่ได้แย่ดีดีมากเลย นะครับ
ถ้าเกิดใครอยากลองขับได้อยากลองขับนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ AAS นะครับ AAS Auto Service ที่ดอนเมืองนะครับสามารถเข้าไป
ครับก็โทร
test ได้เข้าไปดูรถข้างในได้ใน Inventory ก็มีรถให้ดูนะครับ
เข้าไปนัดกับเขาก่อนแล้วก็ไปเทสนะครับ
ใช่ ใช่ หรือคุณสามารถเข้าเว็บ AAS Auto ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ สามารถเข้าไปดู Inventory ของ Porsche Thailand นะครับ ว่าตอนนี้เขามีรถอะไรบ้าง เผื่อมีรถที่คุณชอบใจนะตอนนั้นเนี่ยคุณสามารถเข้าไปซื้อได้เลย หรือสามารถเข้าไปสเปคได้นะครับ แล้วก็ดูราคาของออปชันแต่ละอย่างที่คุณสามารถสเปค 911 ในฝันของคุณได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ AAS Auto Service นะครับ ที่ให้เพจ The Ignition Thailand และเพจอวย Porsche ยืมรถคันนี้ออกมาทำการรีวิวและการ test บนถนนนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูเว็บ AAS ได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปสเปครถในฝันของคุณได้ แล้วก็ต้องขอจบวิดีโอลงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพจอวย Porsche นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างและอย่าลืมกดติดตามเพจ The Ignition Thailand นะครับ เพื่อวิดีโอครั้งหน้าที่ดีขึ้น และก็รถใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ